สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๋องเมืองพลนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ หนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดคุยกับ FC ทุกท่าน แล้วก็อธิบายถึงเรื่องราวต่างๆนะครับผม ที่ผมได้ทำงานสวีเดนเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับถึงได้มาทำงานที่นี่ภาพบรรยากาศนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ผมเตรียมตัวจะบินนะครับจากไทยสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไปยังประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับผมทำงานอะไรนะครับก็คือทำงานเก็บผลไม้ป่าทุกชนิดนะครับ เท่าที่พอจะขายได้นะครับ เอาไปแลกเป็นเงินเนาะนะครับผมนี่ครับก็ ในคลิปก็ได้ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขึ้นสายการบินสายการบินนึงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศใน บนเครื่องบินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่อยากไปทำงานเหมือนผมนะครับ
ถึงแล้วครับดูไบ
ก็เข้ามาชมคลิปดูก่อนนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะอันนี้ก็ บินมาต่อเครื่องที่ดูไบนะครับเป็นสนามบินดูไบนะครับผมเป็นภาพบรรยากาศ นี่ครับก็บรรยากาศก็ ต่อเครื่องที่ดูไบไปสวีเดนนะครับ พอดีผมนั่งติดริมหน้าต่างนะครับก็เลยถ่ายวิวมาฝากนะครับ วิวบนเครื่องบินนะครับผม จะเป็นวิวที่ สวยงามนะครับผมนั่งติดริมหน้าต่างนะครับ เห็นก้อนเมฆอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นี่ครับนี่กำลังเพิ่งตื่นครับ อันนี้ก็ มารีวิวห้องน้ำในสนามบินเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำในเครื่องบินนะครับผมนี่ครับ ห้องน้ำในเครื่องบินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เล็กๆนะครับตัวเราพอเข้าไปได้ เบียดตัวเข้าไปได้นะครับผมไม่ได้ใหญ่มากนะ เขาทำไว้เพื่อ พอดีตัวเรานั่นแหละนะครับผมทำกิจธุระนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับนี่กระจก นี่อ่างล้างมือล้างหน้าก็มีร้อนมีเย็นนะครับ นี่ครับมีร้อน มีเย็นนะครับ เลือกเอานะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เจลล้างมือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมกดดูก็ไม่มีอะไรออกมานะครับผม แต่ตรงนี้ใช่นะครับแต่ตรงปุ่มข้างบนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผม แต่นี่เป็นน้ำเย็นแล้วก็ปุ่มสีแดงก็จะเป็นน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ บนเครื่องบินจะเป็นประมาณนี้เนาะห้องน้ำในเครื่องบินนะครับ นี่ครับชักโครกก็จะเป็นชักโครกเล็กๆนะครับผม เวลากดชักโครกก็จะกดตรงนี้ นะครับ จะเป็น มีน้ำผสมกับลมนะครับไม่แน่ใจว่า เขาทำมาแบบไหนเนาะจะมีน้ำผสมกับลมนะครับดูดอุจจาระหรือปัสสาวะเข้าไปนะครับ ในโถนะครับผมนี่ครับ วิว บนเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับผม บนก้อนเมฆแล้ว เครื่องบินเริ่มจะบินสูงขึ้นมานะครับผมเหนือก้อนเมฆนะครับ วิวก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับ เกิดมานะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นเนาะ เคยฝันไว้แต่ตอนเด็กๆนะครับว่าจะเคยนั่งเครื่องบินแล้วก็ บินเหนือก้อนเมฆนะครับอยากรู้ว่าเหนือก้อนเมฆจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเคยเห็นในทีวีเนาะ ของจริงเราไม่เคยเห็นเราก็อยากสัมผัสบ้างนะครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ได้สัมผัสแล้วนะครับแต่ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับส่วนปีแรกก็เคยมาแล้ว ก็เลยปีที่2เนี่ยก็เลยมาอีกเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงมาต่อเนื่องเป็นปีที่2นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินของประเทศสวีเดนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นวิวประมาณนี้เนาะ ข้างทางนะครับจะมีต้นสนกับต้นเบิร์ชนะครับ เยอะนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ ต้นไม้ของประเทศสวีเดนนะครับจะมีต้นสน กับต้นเบิร์ช เยอะมากๆเลยนะครับเยอะกว่าพืชชนิดอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นพืชที่ทนหนาวได้นะครับก็เลย จะมีแค่2ชนิดนี้ที่เกิดในประเทศนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝนประมาณนี้เนาะ นี่ครับก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะให้มาดูวิธีการเติมน้ำมันนะครับของ ประเทศสวีเดนว่าเขาเติมกันแบบไหนเนาะให้เติมเองนะครับที่นี่จะไม่มีเด็กปั๊มน้ำมันนะครับให้เราเนี่ยเปิดประตูรถลงไปเติมเองแล้วก็ใช้ บัตรรูดนะครับ คล้ายๆกับเป็นบัตร เติมเงินนะครับไปรูดที่เครื่องนะครับ แล้วเราก็จะจ่ายน้ำมันเองนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะว่าเราจะกำหนดสักเท่าไหร่ เราบีบหัวจ่ายแล้วเรา กะเอาเองว่าเราจะ กำหนดเท่าไหร่กี่บาทกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับผม มันอยู่ที่มือเราประมาณนี้เนาะว่าเราจะกดหัวจ่ายกี่บาทจะเติมเท่าไหร่นะครับผม ถ้าหยุดก็คือ หยุดเนาะเพราะว่ามันมียอดเงินอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเติม ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับเพราะว่า แล้วแต่ว่ายอดเงินในบัตรเรามีจำนวนกี่บาทนั่นเองนะครับผม ก็จะไม่เหมือนบ้านเราส่วนบ้านเราเนี่ยจะเห็นเด็กปั๊มเนี่ยกำหนดยอดเงินใช่ไหมครับ แล้วก็เติมแล้วก็เดินหนีอะไรประมาณนี้แต่ที่นี่ ยืนเติมเองใช้มือควบคุมเองนะครับผมในการจ่ายน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เนาะจะเป็นสลิปออกมานะครับ นี่ครับ วิวบ้านเมืองเขานะครับก็จะสวยงามตามท้องเรื่อง ในโซนยุโรปนะครับสวีเดนก็คือ เป็นประเทศฝั่งโซนยุโรปนะครับผม บ้านเมืองก็จะสะอาด จะมีระเบียบเรียบร้อยนะครับ เป็นประเทศที่ เขาว่ากันว่าเนาะเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะครับ ก็อาจจะใช่เนาะเพราะว่า ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ไม่ค่อยจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะเห็นส่วนมากจะมีแต่กล้องวงจรตามท้องถนน แต่ว่า ไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะบ้านเราก็จะเห็นทั่วไปแต่ประเทศสวีเดน จะเห็นตำรวจในต่อเมื่อเกิดเรื่องนะครับมีเรื่องมีราวนะครับตำรวจเขาถึงจะออกมานะครับ ส่วนมากจะเห็นแต่ออฟฟิศนะครับ ของตำรวจหรือ ออฟฟิศของสถานีตำรวจแต่ไม่ค่อยจะเห็นตำรวจนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยเห็นทั่วไปเนาะ เขาค่อนข้างจะมีกฎระเบียบพอสมควรนะครับผม ก็ให้ดูวิวนะครับ เห็นไหมครับมีต้นเบิร์ดต้นสนนะครับผม แล้วสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งของสวีเดนเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่า บ้านทุกหลังจะปลูกหญ้านะครับเขาจะไม่ขี้เกียจในการตัดหญ้านะครับ ส่วนบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะปลูกหญ้ากันสักเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างจะขี้เกียจในการตัดหญ้านะครับผม แต่บ้านเมืองเขาอาจจะเป็นเพราะว่าหิมะตกแล้วปกคลุมทำให้เบื่อหน่ายกับหิมะ ไม่เห็นอะไรสวยๆงามๆไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นสีเขียวก็เลยถึงฤดูร้อนก็อยากจะปลูกอะไรสวยๆงามๆเขาเรียกว่า มีความสุขทางจิตใจเนาะนะครับ ให้ใจมันฟูนะพอเห็นหญ้าเขียวๆแล้วใจมันฟูจะประมาณนี้เนาะผมคิดอย่างนั้น นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มงานวันแรกนะครับ ภารกิจแรกของวันนี้ก็จะเป็นการเก็บ ยูต้อนหรือยูต้นนะครับหรือยูตรุนนะครับผม ก็จะเกิดแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เกิด ตามริมน้ำนะครับเด็ดมา นี่ครับมันจะเกิดแถวแถวริมน้ำนะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ไปลุยกันต่อครับผม
และแล้วก็ เสร็จสิ้นงานแล้วก็กลับบ้านได้นะครับผมเป็นวิวบรรยากาศระหว่าง ทำงานเสร็จนะครับ กลับบ้านเอาผลไม้ไปชั่งกิโลขายได้เลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ